สวัสดีค่ะ Dara Gossip มาแล้วค่ะ มด ณปภัชประกาศลาออกจากแอร์โฮสเตส หลายคนคงรู้จักกันดีสำหรับมด ณปภัช วัฒนกมลวุฒิ อดีตนักร้องวงดูโอดังโฟร์มด ห่างหายจากวงการบันเทิงนาน เนื่องจากไปทำงานหน้าที่แอร์โฮสเตสอยู่นานหลายปี ก่อนที่จะกลับมาทำคลิปวิดีโอรายการ YouTube ร่วมกับโฟร์ ศกลรัตน์ วรอุไรอยู่บ่อยครั้ง พอให้แฟนๆ ได้หายคิดถึงทั้งคู่ได้บ้างโดยล่าสุดมด ณปภัชทำเอาแฟนๆ แปลกใจไปตามๆกัน เมื่อมดประกาศผ่านทาง ไอ จี ส่วนตัวว่าลาออกจากการเป็นแอร์โฮสเตสแล้ว จนหลายคนสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น โดยมดโพสต์ภาพบัตรประจำตัวลูกเรือสายการบิน พร้อมทั้งโพสต์ข้อความใน ไอ จี สั้นๆว่า It's time to say goodbye Hashtag ลาออกจากการเป็นแอร์โฮสเตส ขอขอบคุณที่มาข่าวจากสยามสตรีทค่ะหากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดรับชมข่าวใหม่ๆจากช่องดารากอสซิบด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ